ศิวิไล Business Concept แนวคิดธุรกิจศิวิไล บริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวัน เราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านฟินเทคที่ก่อตั้งโดยกลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านฟินเทค อีคอมเมิร์ซ และ Network Marketing ทำให้เกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่ทันสมัยและเกิดประโยชน์รวมกันทุกฝ่าย คำว่า FinTech มาจากคำว่า Financial Technology คือเทคโนโลยีทางด้านการเงิน ศิวิไล FinTech เป็นเทคโนโลยีทางด้านการเงินที่ใช้ Network Marketing ในการขยายตลาด โดยบริการแรกที่จะมาทำงานรวมกับศิวิไล FinTech คือ Civilimall ที่เป็นแพลตฟอร์มทางด้าน อีคอมเมิร์ซและช้อปปิ้งออนไลน์ Civilimall เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ช้อปปิ้งที่มีสินค้าหลากหลายรวบรวมเอาไว้ โดยสามารถชำระด้วยระบบของศิวิไล FinTech ที่ศิวิไลเรานำเสนอแนวคิดใหม่แบบศิวิไล โดยเราจะให้เปอร์เซ็นต์สินค้าอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า จี พี สามสิบห้า คือบริษัทหัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายเป็นค่าการตลาด โดยจะนำค่าการตลาดส่วนนี้มาแบ่งให้นักการตลาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้บริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ จากศิวิไล Business Concept นี้ทำให้มีสินค้าที่สามารถเข้ามาจำหน่ายในแพลตฟอร์มศิวิไลได้หลากหลายมากขึ้น เช่น สินค้าอุปโภค บริโภค สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก ของใช้ในบ้าน และของใช้ส่วนตัวทั่วไป เครื่องสำอาง อาหารเสริม เฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สังฆภัณฑ์ ไปจนถึงสินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพดี มีมาตรฐาน โรงแรม และแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างๆ หรือแม้กระทั่งร้านอาหาร ร้านนวด ร้านสปา ฟิตเนส ก็สามารถเข้ามาใช้ระบบของศิวิไลในการทำตลาด และเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายได้ และนี่คือ Civili Business Concept มาเริ่มต้นธุรกิจพร้อมสร้างความสุขและรับรายได้ไปกับเรา ศิวิไลช็อปง่าย ขายสบาย รับรายได้ทุกวัน